ได้ข่าวว่าเอาเอาอนุบาลสองกับปหนึ่งลงด้วยนะครับ โอ้โห วอลเล่ครับอ่าวอลเล่กำลังทำการแข่งขันนะครับวอลเล่ชายรุ่นอายุไม่เกินสิบห้าปีนะครับ ระหว่างโจทย์นาตาลผู้โชคดีนะครับคือนาธานวิทยา รอบแรกไม่ได้เตะนะครับนาธานวิทยาแต่บางโรงเรียนนะครับขับเคี่ยวนะครับไม่ว่าจะสองรุ่นสามรุ่นนะครับ อยู่ สนามใหญ่นะครับถ้าฟุตบอลรุ่นนี้คู่นี้จบก็น่าจะพักนะครับรับประทานอาหาร เที่ยงก่อนนะครับ อีกสองรุ่นเหมือนกันทั้งสิบห้าปีทั้งสิบสองปี ภาคบ่ายก็น่าจะเป็นสิบ สอง สิบสองปีพบกับนนคอพบกับดงสวนนะครับนนคอรอทั้งสองรุ่นเหมือนกันเหมือนนาทัน นาทันก็รอนะครับ มีสไตล์มาได้ ถ้าคู่นี้เสร็จเราก็พักครับพักจนถึงวิเที่ยง ก็ เรียนเชิญคณะกรรมการผู้ทำลู่วิ่งนะครับ ทำช่องวิ่งนะ
ได้ครูวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับคุณครูสุพนัท นะครับสินวิชัยซึ่งเป็นกล้ามเนื้อนะครับก็จะมีคนนำนะครับในการยืด กล้ามเนื้อส่วนต่างๆนะครับ บอลกับเก่งบอลเก่งที่ยืดกับบอลเก่งนะครับยืด ครับรู้ระบบกล้ามเนื้อดีนะครับ ครับ ให้กล้ามเนื้อนะครับได้ทำงานเวลาไปเล่นก็จะปลอดภัยก็จะลดอาการบาดเจ็บก็จะ ได้ทำได้ดีนะครับถ้าเราวอร์มให้ถูกต้องนะครับ
สอบถามนะครับมีคนสอบถามข้างหลังไมค์ครับบอกว่าหมอยังครับ
คู่ทับเชือก ก็มู แม้แต่ตัวนักกีฬายังจำชื่อไม่ได้จำได้แค่บางคนนะครับ กรรมการจะตัดสิทธิ์ทันทีถ้ามาไม่ทันเวลานะครับดูแล้วน่าจบแล้วนะครับหรือยิงเข้าไม่ทราบนะครับรุ่นสิบปี นะครับ ครับก็ผอนั่งอยู่ตัวนี้ครูอันนี้น่าจะโดนปลดนะครับ ครับให้ไปภาคดีกว่านะครับเป็นภาคดีกว่า บุญมาภูพันดวงนะครับเปลี่ยนไหมเนาะ
ผมว่าแล้วไม่ถือแฟ้มนะครับแต่ก่อนฉันไปซื้อแฟ้มนะครับราคาสี่หมื่นสองครับ แถมนะครับ กระดาษเนี่ยท่านไปซื้อกระดาษนะครับของพอนะครับให้พอจิต พอจิตพงศ์คุณพูด
ผู้หญิงได้เสียเล็บแหลม
ท่านคุณครูสมใจ นะครับ
เล็บ เทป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  ไอโคเยอะนะไม่เอาไอโค ไอโควอลลุ่ม อันนี้ไม่ใช่นะ
ไม่ได้ไปเกี่ยวข้าวนะครับเสร็จจากกิจจากงานนะครับมาชมนักกีฬาครับมาให้กำลังใจ
คือดนตรีหรือเปล่า
ลูกๆนักเรียนของเรานะครับ
เทปเทป แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า
ทีนี้ก็ติดภารกิจนะครับ ฤดูนี้ครับฤดูเกี่ยวข้าวครับฤดูเก็บเกี่ยว ไม่ว่าจะเป็นอ้อยไม่ว่าจะเป็นข้าว ไม่ว่าจะเป็น มันสำปะหลังนะครับช่วงเศรษฐกิจกำลังมาครับพึ่งท้อแท้ครับเราสู้กันต่อกันไปอยู่ ครับ วันนี้นะครับก็จะมีการแข่งไปแล้วนะครับคู่ที่สองกำลังจะทำการแข่งขันนะครับในรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีระหว่างโรงเรียนนาทันวิทยาพบกับโรงเรียน
นาทันส่งต่อ นคอได้เสิร์ฟสิบสาม
นั่น โอ้โหไปไว้แล้ว
โคดีนะ
ดูท่าเดินก็ดูนะครับคอตก
เดี๋ยวโค
เขานั่งสองสองครับคนแพ้นะครับจะหิ้วนะครับแล้วก็คอตกนะครับ ผู้ชนะเขาจะเดินเหมือนหน้านะครับดูท่าน เอ่อสตาฟโค้ชครับเอ่อเดินกับโค้ช คอตกนะครับ
จ้างศิลปิน
โค้ชมาจากพี่น้องจากเป็นขึ้นมา พอมาครับส้นเพราะว่าน้องเข้าก็ได้จังสีแหละครับพี่น้องมีการกระเช้าเช้าเย่
ถอยลง ถอยลงเรื่อยๆก็จะไม่มีเงินจ่ายเพราะนั้นก็ รัฐบาลก็ต้องวางแผนในอนาคตข้างหน้าว่าคุณครูชัยพลนี่น่าจะเกษียณเจ็ดสิบพุ่นละ <laughs> เกษียณเจ็ดสิบ ถ้าอายุราชการครบยี่สิบห้าปี ฟุตบอลยังไม่แข่งก็คุยกันเรื่องเกษียณก่อน
ถ้าพร้อมยัง อืมผมเป็น ประชาสัมพันธ์อย่างนี้ครับ นักกีฬา ของทีมนะครับ ขอเสียงตบมือเสือมีแสงไม่มี ส่วนนาทวิทยา มาในทีม ผู้ฝึกสอนท่านคุณครูวิวัฒน์ศรีคิรินท่านคุณครูเมธีหรธา
นาทันได้แต้มแปดสิบแปด
ครู ประกาศ ดอนกีฬา ส่วนน้องตะพัง ก็มาในชุดน้ำเงินขาว
นนคอได้แต้มสิบเก้าแปด
ทีมประจำโรงเรียนสีน้ำเงินสีขาว คุณครูสราวุธน้อยชื่นคุณครู สุพนัทสินวิชัย ผู้จัดการทีมท่านผอเศรษฐวุฒิศรีเดช แท้แท้ นาทันวิทยามาด้วยใจ
นาทันได้แต้ม
ต้องติดตามชม เอาใจสู้กับตัวเล็กๆครับ ผมสอบถามมาแล้วครับ
โนนคอได้แต้ม
ดูเจ้า สามครับขึ้นปหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เอาจริงนะครับดูนะครับสตาฟโค้ชนะครับ
นาทันได้แต้ม สิบต่อยี่สิบ
ตัวของเปียกที่เสียครับมีแต่สีน้ำเงินหนองสะพานครับ นี่ครับ โรงเรียนอื่นไม่มีนะครับมาเป็นน้ำมือนะครับ
นาทันได้แต้ม
เดี๋ยวคุณครูโต้ครับจากโรงเรียนนาได้เดียวเช็ค ตาข่ายครับเพราะว่าเป็นรอบลึกๆรอบสี่ทีม
นาทันได้แต้ม
นักกีฬาเปตองไม่ใช่แข่งยิงปืนนะลูก
แต่ยินบนไหนยินบนท่านน่ะสี่หาคนยิงปืนอยู่นั่น ที่เรียนห้องไหนดิ ครับ
โรงเรียนนาทัน
มา สนามเปตองอายุครับแพงสิบห้าปีนะเร็ว บังลาครับแพงของคู่ มาเลยลูกมาเลย มีอัดฉีดให้นะลูก โอเคครับนะครับระหว่างโรงเรียนนะครับนาทันวิทยานะครับกับโรงเรียนหนองสะพาน วันนี้ครับ เด็กเนี้ยเด็กไหนครับ อย่าพูดเลยครับมันไม่มี เก็บในสนามครับ ท้าทุกแชมป์ที่น้องสูงเปียโตโตพอมาที่นี่ ต้องหยุดมาแล้วสองสามปียังไม่ได้สักแชมป์เลยครับอันนี้ก็น่าคิดนะครับน่าคิด นะครับ ไปที่สนามเลยนะครับ สนามเปตองเลยนะครับลูก
นักกีฬา เปตักตะกร้อชายนะครับรุ่นอายุไม่เกิน
สิบห้าปีนะครับ ปรึกษาท่านพอเศรษฐวุฒิแล้วว่า ไม่ถ้าโรงเรียนไหนครับ ไม่ให้เขาชิงนะครับยังมีครับ จะยิงปืนเพื่อหาแชมป์นะครับ
ครับก็เจ้าของยิงปืนก็
จริงๆเขาก็เล่นไม่ได้ดีเท่าไหร่ถ้าเด็กไม่ได้คิดว่าชูได้เขาก็ไม่ชูด
ทำเหรียญไว้นะครับจะได้มอบ
นะครับพิเศษครับผู้พิเศษ ยิงปืนครับแม่นปืนนะครับนักแม่นปืนนะครับฝึกตั้งแต่นี้เลยครับ
เดินอะซูชิถ้าบอลยังไม่ออกหนูเดินออกมาตรงปลายเส้นแล้วกว้างได้นะลูก
เอาครับอีกสักครู่นะครับ รอครับขอบคุณครับ ให้เวลาอีกสิบนาทีนะครับ ท่านคุณครู วิวัฒน์ศรีคิรินหรือคุณครู
เออ กรรมการอยู่ไหนล่ะครับน่าจะเปลี่ยนเลยก็ได้ครับอันนักกีฬาไปยืนรอเลยครับ มันไม่รู้คนไหนกรรมการครับ
มันต้องมีเต็มแน่ด้วย
อ๋อกรรมการ คนปานกหวีดครับ
วิวัฒน์ศรีคิรินครับส่งรายชื่อนักกีฬาด้วยนะครับ อย่าเอาอนุบาลหนึ่งมาเตะนะครับห้ามนะครับ หกคู่นะครับแต่ละแต่ละวัน ที่ผมสังเกตนะครับสังเกตกรรมการของเราไม่ว่าผู้สนับสนุนครับ
ซูชิออกมาเอา
ผู้ช่วยผู้สนับสนุนหรือผู้ตัดสินไม่ว่าจะเป็นทั้งฟุตบอลวอลเลย์
เดินออกมาเดินออกมา
เหนื่อยครับแต่ว่าท่านก็เสียสละ เวลาของท่านท่านมีคำสั่งหรือไม่มีคำสั่ง ก็ต้องช่วยเหลือกัน ซึ่งกันและกันเหนื่อยหน่อยครับก็ต้องทนหน่อย เพื่อนักกีฬาลูกโรงเรียนของเราเราเป็นผู้ผู้เสียสละอยู่แล้วเป็นผู้ให้เด็กๆอยู่แล้วต้องขอขอบพระคุณท่านอย่างมากทุกครับกรรมการผู้ตัดสินแล้วก็ผู้
ซึ่งท่านเป็นผู้ตัดสินมือหนึ่งของโซนภูพานนะครับเป็นผู้ตัดสินสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับท่านผ่านการอบรมมาแล้วนะครับ อีกสองท่าน อาจารย์สกุล กิจสวานะครับจากโรงเรียนบ้านนาไร่เดียวแล้วก็คุณครู ประพันธ์ศักดิ์นั่งเป็นหนึ่ง เชิญนะครับเครื่องเสียงครับ เปิดเพลง ปล่อยตัวนักกีฬาครับ
คู่นี้ก็น่าจับตามอง สอดส่องดูแล้ว มาหาผม ขอเสียงตบมือให้ทั้งสองโรงเรียน นาทันเจอกับน้องสะพัง แชมป์หรือเปล่าพลิกเออกองหน้าก็ตัวเล็กครับกองหลังก็ใจเจ้าแชมป์ว่าไงไปแล้วสามสิบเจ็ดเออมา ไปสามสิบสามสามสิบสามว่าไงเอาไปนัวเนี่ยนัวเนี่ยขึ้นหลังสี่สิบเก้าสี่สิบเก้าเปิดลูกนี้ว่าไงเป็นลูกนี้เป็นลูกนี้ลูกนี้ นำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เจ้าความผมไปแล้วจิ้มไหม นี่แหละครับปสองนะครับเจอกับปหกนะครับ เขาจะเตะตั้งที่ไหนเป็นว่าผู้เมธีเพิ่นวางเลยว่าเตะตั้งที่เป็นอีกหา
อยู่นั่นนะสองคนนั้นอยู่นั่นนะ
ลูกคอนเนอร์
วิวดูคนนั้นวิวดูคนนั้น
ยาวมายังไม่ผ่านนาทันนาทันง้างเท้านาทันว่าไงดี ยังอยู่ที่น้องสะพังน้องสะพังว่าไงเปิดเขาไปได้ไหม
วิว
ยังอยู่น้องสะพัง
ขึ้นมาแล้ว
ห้าสิบห้าห้าสิบห้า ห้าสิบห้าว่าไงโอ้โหบอกแหละรอแหละไปเลยครับพลิกซ้ายพลิกขวา ได้โด่งๆมาตรงนี้ว่าไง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 โอ้ย ยังอยู่ที่หมวดโออยู่ ไปที่น้องสะพานโต้กลับกลับหลังไหม กลับหลังมา ไปที่น้องสะพัง น้องสะพังว่าไง
ใจเย็นใจเย็น
น้องสะพังจ่ายสั้นๆมามาที่เจ้าบูผา บังบอลกันอยู่ว่าไงเจ้าบูผา บูผาจ่ายไปที่ กองหน้าเนาะหน้าท่านนี่ เจ้าธนากร แบ็กตัวจะกัด เปิดยาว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 มาโอ้ย
ไอริน
ยังมีน้องสะพังครับนี่
เดี๋ยวไว้เขาดูหน่อย
ไปที่ ตันมา ตาดันต้องเคลียร์ออกไปนี่แล้วเคลียร์อย่างเดียว ลูกเดียว
สองคนนั้นหลังเขาแน่นนะครับไว้ก็อยากให้ซูชิคู่กับวิว
เหนื่อยนะครับแบ็คของ นาทัน
ไอไอรินครับ
นะครับส่วนนาตาได้แต้มเปลี่ยนส่งครับ
เวลาแรกเอง
เก้าสิบสอง
สัญญาณเคลียร์โอ้ยเคลียร์ขึ้นหลัง ต้องบีบมามาแล้ว
เปลี่ยนส่งแล้วครับ
ว่าไง นาทันพลิกไปได้จ่ายลูกนี้เออมาที่สี่สิบเก้าไปได้ไหมยังไม่ผ่านนาทันวิทยา
นะครับ
ไปแล้วครับสามต่อหนึ่ง เคลียร์โอ้ยต้องเคลียร์ก่อนครับต้องเตะออกก่อน
ได้แต้ม
เป็นลูกเตะมุม
ชนะไปในเซตที่สองครับ บ้านคำอ่านแก้วชนะอะไรเดียวโค้ชไปไหนเนาะโค้ชอะไรเดียว อาลังแก้วครับ เราได้สลับข้างนะครับ
อ้าวเฮ้ยเลย
เล่นสั้นๆมาแล้วครับมาที่ไปเหมือนกันโอ้ยโอ้ย เอาแล้วครับลูกนี้ ทำให้ ผู้เล่นเสียเหลี่ยมเสียทรงเสียเปรียบ
ได้ทั้งสองทีม
สั่งแล้ว
ได้สิบสี่คะแนนเท่ากันเราจะดูในสิบสี่คะแนนสิบเจ็ดนะครับใครได้สิบเจ็ดก่อนถือว่าเป็นฝ่ายชนะ
รอเพื่อนครับ สัญญาณนกหวีดมาแล้ว เปิด เอามาครับไปวิ่งครับโอ้โหไม่มีศูนย์หน้า พักกำลังครับ
เปลี่ยนกัน
การเล่นยังไม่พอครับ
การ์ตูนเอามาชุด
หายใจอยู่เหมือนกัน
เยี่ยมมาชุด
หายใจอืดนะครับ ยาวๆ
เซตที่สามนะครับเซตตัดสิน ในกีฬาเซปักตะกร้อชายรุ่นอายุไม่เกินสิบห้าปี
ธันวานะครับ
นะครับ
เจ้าแชมป์ยังไม่ได้ลงนะครับ
ระหว่าง
สตาฟโค้ชบอกว่า
ไป
ชิงถ้วยพระราชทานหรือเปล่า
เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้นะครับ
เขาฝึกเลยครับฝึกนิสัย
นักกีฬาพักผ่อน นะครับ
ฝึกทักษะ
เซตที่สาม
ฝึกใจคอ
ไปยิงสุดครับ